คนรักขนมไทยมาทางนี้เลยค่ะ วันนี้พามาทำขนมชั้นชาไทยนุ่มๆหนึบหนับกันค่ะ มาเริ่มกันที่ผสมชาไทยกันก่อนเลยค่ะ วันนี้จิ๊กใช้ชาไทยของ Long Beach นะคะกลิ่นชาคือหอมเข้มมากใช้วิธีชงแบบดั้งเดิมนะ
วันนี้ค่ะ
ก็คือแช่ไว้สามนาทีแล้วก็กรองใบชาออก และมาเตรียมในส่วนผสมของแป้งกันค่ะวันนี้ใช้แป้งมันแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็ผสมให้เข้ากันก่อนค่ะแล้วค่อยๆทยอยใส่กะทิลงไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การค่อยๆทยอยใส่จะทำให้แป้งกับกะทิเนี่ยเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ และนวดจนแป้งละลายหมดแบบนี้เลยนะคะ เราจะแบ่งแป้งเป็นสองส่วนนะ
คะ
ส่วนแรกเนี่ยคือเราจะผสมชาไทยที่เราผสมไว้ก็คือหอมมากค่ะทุกคนเป็นกลิ่นใบชาหอมเข้มเลยนะ
กลิ่นค่ะ
แล้วก็สีสวยด้วยค่ะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเราจะผสมเป็นน้ำเปล่าสัดส่วนเท่ากับชาไทยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลิ่นมะลิแล้วก็ได้เวลานึ่งแล้วค่ะ
นะคะ
อย่าลืมทาน้ำมันที่ก้นถ้วยด้วยนึ่งห้านาทีค่ะ
ใช้เวลานะคะ
พอสุกแล้วเนี่ยเราก็จะนึ่งอีกชั้นหนึ่งต่อค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมพันผ้าขาวบางตรงฝาด้วยนะคะ น้ำจะได้ไม่หยดลงหน้าพักเขาให้เย็นนะคะ
ขนม
แล้วก็มาแซะเขาออกจากถ้วยเลยค่ะชาไทยของลองบีชนะคะ
ค่ะ
ของเขาเนี่ยได้มาตรฐานการผลิตสากล แล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียด้วยค่ะสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้ได้เลยนะ
ค่ะ
ดูความหนึบค่ะทุกคนไปลองทำกันนะ